สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบางครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ลุงนะครับ จะลุงอะไรเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักเลยครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อตู่นะครับ
ครับผม
ชื่อจริงชื่อนายชยันพันเปรมครับผม
ผมละรู้สึกโล่งใจ
ครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ผมก็โล่งครับ
ก็พบกับพี่ตู่นะครับผม เราอยู่จังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ครับ
นะครับ พี่ตู่แห่งเมืองกาญจนบุรี
ครับผม
นะครับ วันนี้เราได้มาพบกับผู้ที่หลงรักในเสน่ห์ของนกหงส์หยก แต่ก่อนที่จะมาเป็นนกหงส์หยกเนี่ยจุดเริ่มต้นของพี่เนี่ยคือเกิดมาจากเลิฟเบิร์ด
ครับผม
ให้พี่ได้เล่าถึงความเป็นมาหน่อยว่าจากเลิฟเบิร์ดแล้วอะไรที่ มันเป็นจุดเปลี่ยนให้มาเลี้ยงนกหงส์หยก
ครับครับก็ อันดับแรกนะครับผมก็เริ่มเลี้ยงเลิฟเบิร์ดก่อน
ครับผม
ครับก็เห็นว่า พูดง่ายครับผมทำเป็นอาชีพเสริม
ครับผม
จะเอาเลิฟเบิร์ดเป็นอาชีพเสริม
ครับก็คือพี่มีอาชีพหลักอยู่แล้วก็คืออาชีพหลักของพี่ที่ทำอยู่คือ
ครับผมมีอาชีพหลัก เลี้ยงโคนมครับผม
เลี้ยงโคนมครับผม
ครับผมเลี้ยงโคนม แล้วก็ทีนี้ก็เราก็เลยว่ามันช่วงเวลาจะว่างมาเราก็เหมือนว่า หาอะไรมาเลี้ยง
ครับ
ครับผมก็เลยว่าพอดีมีพี่ รู้จัก เขาก็เลยแนะนำให้เลี้ยงเลิฟเบิร์ดผมเจอแต่หงส์หยกที่ตลาดปลา
ก็คือตอนนั้นต้องยอมรับว่าณช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นนกแค่ส
ครับก็เจอเหลืองๆเขียวๆถ้าพูดณเวลานี้มาณวันนี้ก็คือผมไปเจอพวก
ี ทั่วๆไป
normal
ครับ
พวก opaline
ครับผม
ก็คือเจอแค่นั้น ผมก็บอกว่าผมไม่ชอบ
ยังไม่ถูกใจ
ยังไม่ถูกใจ
ครับผมคือณ
ผมอยากมีนกสวยอยู่ในฟาร์ม
ตอนนั้นเนี่ยที่เราหันมาซื้อหงส์หยกหันมาสนใจหงส์หยกเนี่ยคือเราหลงรักในสีสันของตัวนก
พอเริ่มเห็นจากฟาร์มเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มหลงรักละเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่าหงส์หยกที่ตลาดปลานะ
ครับผม
อ๋อเราก็เลยรู้ว่าตลาดปลานะมันเป็นนกนี้ที่เอาไปขายมันถึงได้ราคางี้แต่นกที่มันจริงๆที่มันสวยมันอีกราคาหนึ่ง
ครับ ครับผม
เราก็เหมือนว่าเราก็อยากทำ
ก็คือหลังจากที่พี่เก็บสะสมมาเรื่อยๆ คือเริ่มแรกเนี่ย เพื่อนแนะนำมา
ครับ
ให้ซื้อหงส์หยกมาเลี้ยงเป็นค่าอาหารให้กับเลิฟเบิร์ด
ใช่ใช่
จนกระทั่งปัจจุบันนี้ เลิฟเบิร์ด
ผมโละแล้ว
ไม่มีแล้ว
เหลือแค่3คู่ครับพี่เหลือ3 คู่ป่ะ
เลิฟเบิร์ดเหลือแค่3 คู่
3 คู่ครับผม
แต่หงส์หยกตอนนี้มีทั้งหมด
น่าจะ50ไปแล้ว
น่าจะ50ไปแล้ว
ครับ
คือ50ไปแล้วเนี่ยแสดงว่า มันจะต้องมีมากกว่า50ในอนาคต
ก็ ในความคิดผมนะครับ ผมว่าน่าจะมากกว่า50
น่าจะมากกว่า 50
แต่อยู่ที่จุดประสงค์ว่า อีกที่กว่า50เนี่ยผมจะทำอะไรเป็นหลัก
แต่ตอนนี้ที่ทำอยู่ไอ้50คู่เนี่ยส่วนมากเป็นนกกลุ่มไหนประเภทไหนบ้าง
ก็มีทั้ง recessive
ครับ
กลุ่ม wing
ครับ
ก็ fallow ตีดหนึ่ง
fallow ตีเดียว
TCB นิดหนึ่ง
<laughs> ตีอีกนิดหนึ่งโอ้โหแสดงนิดเดียวนี้
ครับผม เป็นแบบจากเล็กแล้วก็เป็นติ้ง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 ไป
ครับผมก็คือส่วนมากจะเป็นนกกลุ่ม wing
ใช่ครับ
กลุ่ม recessive
ครับ
แล้วก็มีพวก fallow แล้วในเรื่องของผลผลิตที่ได้มาการตลาดจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือที่เราคิดเริ่มแรกก็คือคิดว่ามันมาเลี้ยงเป็นค่าอาหารแล้วตอนเนี้ยที่เราเลี้ยงมาผลผลิตที่ได้ มันตอบแทนเราอย่างไงบ้างกับการเลี้ยงหงส์หยก
คือสำหรับตัวผมถ้าพูดกันแบบ ง่ายๆเลย
ครับ
ผมขายหงส์หยกได้มากกว่าเลิฟเบิร์ด
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยกับการเลี้ยง
เยอะกว่า
นกหงส์หยก
ครับผม
ครับผมคือนกตัวเล็กๆนี่แหละที่หลายๆคนอาจจะมองว่า
มองข้าม
มันไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่แต่สำหรับพี่เนี่ยเห็นว่าคือนกตัวน้อยๆเนี่ยแหละมันก็สามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวของมันเองได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แต่มันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ของแต่ละคน
ใช่ครับ
คือเราต้องเรียนรู้และมีการพัฒนาด้วย
พัฒนาต่อไป
ถ้าพูดถึงการพัฒนาเดี๋ยวให้พี่พาเราเข้าไปดูการพัฒนานกในฟาร์มพี่เลย
ได้ครับ
ว่า มีเทคนิคการเลี้ยงการดูแลการจับคู่แบบไหนบ้าง
ครับ
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ ในโรงเรียนแล้วต้องบอกว่าตรงเนี้ยก็คือพื้นที่ประมาณสักเท่าไหร่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเราในการเลี้ยงเลิฟเบิร์ดพี่
อ่า ประมาณกว้าง3 เมตรยาว3 เมตร
ยาว3 เมตรอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยในการเลี้ยงเลิฟเบิร์ด
ครับ ห้องแรกเลยที่ผมทำเลิฟเบิร์ด
เป็นห้องแรกนะครับและจากเลิฟเบิร์ดเราก็มาปรับเปลี่ยนก็จะเป็นฮอลแลนด์ทั้งหมดแต่ว่าจะเป็นกรงไซส์เลิฟเบิร์ด
ครับผม ปรับเปลี่ยน ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็คือนี่ที่เราเห็นอยู่สิ่งแรกที่สะดุดตานะเดี๋ยวให้กล้องซูมหน่อยก็คือในเรื่องของ
ครับบัง
การระบายอากาศใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้ พี่อธิบายให้ฟังหน่อยทำไมถึงต้องทำแบบนี้ สาเหตุ
เอาจริงๆเลยนะครับ
ครับ
ผมก็ดูจากหงส์หยกแปดริ้วนี่แหละที่ไปตามฟาร์มหลายๆฟาร์มอ่ะ
โอ้ ครับผม
ผมก็ มันน่าจะมีเหตุผลนะเพราะว่าหนึ่งหลังคาผมมันเตี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับศีรษะของบางเนี่ยมันใกล้ชิดเลยเพราะผมว่าถามเป็นพื้นที่จำกัด
ครับผม ครับ ครับผม เดี๋ยวกล้องซูมให้เห็นนะครับก็คือหลังคามันเป็นเมทัลชีต
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว support ความร้อน
อ่า อ่าใช่
ฉนวนกันความร้อน
นั่นเป็นการความร้อน
ก็คือเวลาหน้ หน้าร้อน
หน้าร้อน
อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าว
ร้อนแต่ว่าโชคดีที่ข้างนอกผมอะหลังคามันเป็นต้นลำไยคุมหมดเลย
อ่าอ่าอ่า ครับผมค่อนข้างที่จะ
เลย ร่ม
ร่มรื่นด้วยกับธรรมชาติก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่พี่ก็ยังมีเทคนิค
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
การระบายอากาศแบบเนี้ยพี่เปิด
ก็
ตลอดไหม
ตลอดผมเปิดตลอด
หน้าฝนหน้าร้อนเปิดหมด
เปิดหมด
ตอนแรกที่พี่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เปิดใช่ไหม
ไม่ได้เปิด
ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างที่พี่เลี้ยงมาไม่ได้เปิดกับเปิดแบบไหนดีกว่ากัน
ผมว่าเปิดดีกว่า
เปิดดีกว่า
คือสิ่งที่ได้เลยคือ ผมเป็นคนที่เวลาผมมา ที่ห้องนกเนี้ย
ครับ
ยังเข้าผมจะเคาะประตู
อ่าครับผม
เหมือนให้นกรู้ตัวก่อน
เป็นเทคนิค
แล้วถ้าเราปิดรังปุ๊บเนี่ยผมจะต้องมาเคาะรัง
อืมครับผม
เพื่อแม่เขาฟักไข่อยู่แต่นี้ถ้าเกิดว่าผมเปิดหมดเงี้ย
อืม
อาศัยที่ว่าทุกวันเราเดินผ่านนกก็จะเห็นเราตลอด
คือนกเขาเรียกว่ามันจะทำให้นกไม่ตื่น
มันจะทำให้นกไม่ตื่น
บางตัวบางตัวเนี่ยคือบางตัวฟักอยู่สมมุติว่าเราอยากจะดูไข่อยากจะส่องไข่เราไปเคาะเนี่ยบางทีอาจจะตกใจ
ครับ ใช่ครับ
อาจจะเขี่ยไข่บ้าง
เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ
อ่า อาจจะไม่ฟักบ้างแบบเนี้ยเราเขาเรียกว่าสร้างความคุ้นเคย
ใช่
ระหว่างผู้เลี้ยงกับตัวนก
อันนี้คือความคุ้นเคยที่บางรู้สึกเนี่ยมันได้มาด้วยความบังเอิญ
อ๋อครับผมความบังเอิญ
คือพอเราทำแล้วสังเกตว่านกเวลาเราเข้ามามันไม่ดิ้นนะไม่ตื่นนะใช่ใช่เอ้ยเรามี
อ๋อ มันก็ไม่ตื่นมันไม่อะไรบางตัวฟักเราเดินไปเดินมามันก็
ใช่ ชะโงกเข้าไปดูอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็ยังอยู่หลังเฉย
ครับผมมันก็ยังฟักอยู่เหมือนเดิม
ผิดกับตอนที่ผมไม่ได้ทำอย่างนี้อย่างแบบนี้คือ
อืมครับ
ถึงแม้ว่าผมจะเคาะนะผมแม่นกปุ๊บ
มันก็ยังตื่น บางทีอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียระหว่างฟักไข่
อ่า
ระหว่างการเลี้ยงลูกอันนี้เดี๋ยวให้พี่พูดถึงนี่การพัฒนานกนะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นกลุ่มของ TCB กับ Recessive
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนน้อยต้องบอกเป็นส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยที่ทำอยู่
เป็นส่วนน้อยครับผม เป็น ส่วนน้อย
อันนี้ก็จะเป็นพ่อเป็น TCB เข้ากับRecessive
ครับ อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ทำไมพี่ถึงชอบ TCB เสน่ห์ของ TCB ที่พี่มองว่ามันค
ผมว่า ลวดลายมันไม่เหมือน
ือไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำถึงแม้จะลายน้อยลายมากแต่คุณต้องมีจุดที่มันเป็นเสน่ห์ของคุณ
อืม อืมครับผมคือมันมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ในตัวของมันเอง
ครับ ใช่ใช่
ครับผมเราคุย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นุ่งกางเกง
อ่า
อกจะเป็นเหมือนอะไรเคียวไฟได้ไหมพี่มีนะเคียวไฟหรือว่าเป็นลายท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับผม
แต่ลายปีกคุณยังบ่งบอกว่าคุณยังเป็น recessive อยู่
อืมครับผมก็คือ คู่นี้ค่อนข้างที่จะขี้อายนะคุยไปเราคุยกันไปเขาก็บินหลบกล้อง
ฮะ ใช่
ไม่ค่อยอยากจะโชว์ตัวเท่าไหร่ซึ่งที่ทำอยู่ก็มีสองคู่ ก็เราคาดหวังว่าสองคู่เนี่ยเวลาจ่ายลูกเราก็จะได้เอามาไขว้กัน
ใช่ครับกะเอามาไฟกันอีกทีหนึงครับ
อ่า ครับผมก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคนที่อยากจะพัฒนาไม่ต้องใช้นกจำนวนเยอะ
ใช่
ก็ใช้เพียงแค่สองคู่เวลามีลูกก็คือเอาลูกมาไขว้กัน และอย่างในกล่องเพาะเนี่ยคือสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือพี่จะใช้ขี้เลื่อย
ที่แรกครับ
รองอย่างเดียวหรือว่ามีพลาสติกรองอีกชั้นหนึ่ง
ไม่มีพลาสติกมีครับมีเป็นพลาสติกตะข่าย
อ๋อมีเป็นพลาสติกตะข่ายรองเหมือนแบบอันนี้นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอ๋อนี่ครับผม
โทษนะครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ที่ใช้กันทั่วไป ก็เป็นสไตล์นี้ครับ
อ๋อแบบเนี้ยสมมุติว่า ประมาณนกไข่ประมาณสักกี่ครั้งด้วยกี่ข้อพี่ถึงจะทำความสะอาดกล่อง
ผมเนี่ยถ้าไข่ไปเลยเนี่ย ผมแล้วแต่อย่างนี้ดีกว่าพี่ถ้าเข้ามาถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันเห็นสมควรเปลี่ยนผมก็เปลี่ยน
ครับ อืมแล้ววิ
ถ้ารังแฉะก็เปลี่ยนบ่อยอาจจะ2 วัน
ธีการเปลี่ยนพี่ทำประมาณไหนพี่ต้องดึงกล่องออกมาไหมหรือว่า
เปลี่ยนที ผมไม่ได้ดึงครับผมก็เนี่ยแหละใช้เป็น
เหมือน
มีดโป๊สี
อ๋อครับผม
ขูดครับ
ก็คือขูดแบบนี้เลย
ขูดแบบนี้เลยแล้วก็เอาแป้งหมาโรย
ครับผม
แล้วก็เอาขี้เลื่อยลงไปข้างในแล้วคลุก
อืมก็คือเอา
แล้วก็แผ่นนี้รองแล้วก็เอาขี้เลื่อยโรยทับบนแผ่นนี้ที
อ๋อก็คือเอาแป้งหมาโรยพื้นเอาขี้เลื่อยลงไปแล้วก็คลุกๆหน่อยแล้วก็ค่อยเอาแผ่นพลาสติกนี่รอง
ครับครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เอาขี้เลื่อยรองอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ
แต่บางตัวก็
คุย
ถ้าเป็นนกใหม่ก็พี่เลนพอสมควรนะครับก็คาบออกหมด
อืม ครับผม
จนบางกรงครับผมต้องเอาพลาสติกออก
เพราะว่าเขาไม่ยอม
บางทีไปคายอยู่ใต้พลาสติกเลย
แล้วเรามีวิธีการจัดการเนี่ยหรือปล่อยเขาแบบนั้นเลย
ผมก็ปล่อยให้ฟักแล้วผมก็ต้องเอากลับเอาแผ่นพลาสติกรองนะเพราะผมกลัวลูกนกขาทาง เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกนกที่ขาทางเนี่ยมันสวยหรือไม่สวยเราป้องกันไว้ได้ดีกว่า
อืม ครับผม
ถ้ามันไม่ได้จริงก็สุดวิสัยก็ตามมีตามเกิด
อืมก็คืออาจจะปล่อยเขาไปก่อนให้ไข่แล้วนะเราค่อยเอาแผ่นพลาสติก
ใช่
ใส่ให้ทีหลังเพราะถ้าเข้าไข่เสร็จแล้วคือไม่มีปัญหาแล้ว
ใช่ครับ ใช่
เพราะเริ่มแรกเขาอาจจะไม่ชอบ ก็โด
ก็น่าจะมีส่วน
ยธรรมชาติของนก
ครับผม
แต่ว่าเป็นส่วนน้อยไม่ใช่ว่าส่วนมาก
ใช่ครับ
ส่วนวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลเนี่ยอย่างในหนึ่งกรงนะเดี๋ยวให้กล้องซูมในหนึ่งกรงก็จะมีแค่ เขาเรียกว่าถ้วยอาหารถ้วยอาหารนี่คือเดิมๆมันเป็นของเลิฟเบิร์ดไหม
ก็คือ ไซส์เป็นของเลิฟเบิร์ดทั้งหมดครับผมแล้วผมก็ มาก็คือเจาะรูเหมือนกันหมด
ครับ
ทีแรกก็เปิดฝาเคลียร์
อืม
พอเคลียร์ปุ๊บก็ปิดฝาเอากระป๋องเงาะ
ครับ
เจาะรู
อ๋อใช้กระป๋องงอจอรูข้อดีของการให้เขาเรียกว่าให้ถ้วยแบบนี้คืออะไรข้อดีของมัน
พอ ข้อดีของมันคือผมว่าการคุยเคลียร์มันเสียหายน้อย
ครับผม
ครับผม
แล้วที่พี่ให้นี่คืออาหารประมาณสักกี่วันพี่ถึงจะเปลี่ยนที
3 วันเป่าครั้งครับ
3 วันเป่าหนึ่งครั้ง
ครับผม เป่าหนึ่งครั้งแต่สมมติว่าผมก็จะดูถ้าไหนหมดผมก็จะเติมพอครบ 3 วันเราก็จะเป่า
ครับผม อืม ครับผมก็คือ3 วันเนี่ยคือเราเอามาเป่าหมดเลยทีนึง
ยกเป่าหมดเลยก็แต่ว่าเป่าทีละกรงจะไม่เทข้าวรวมกันในถัง
ยกเป่าหมดเลย อืม อ๋อคือ
คือเป่ากรงใครกรงมัน
กงไข่กงมัน
ครับคู่ไหนมีลูกก็อาจจะเสริมด้วยอาหารไข่
อ๋อมีอาหารไข่
ครับผมแล้วก็ ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต
ข้าวไหลผมก็จะแยกเพราะว่า แรกๆผมเอาข้าวโอ๊ตข้าวไหลรวมแต่มันมีปัญหากับข้าวโอ๊ต
ครับ
เวลาผมไปเป่าเปลือกมันไม่ไป
อ๋อน้ำหนักมันเยอะกว่า
น้ำหนักมันเยอะ
ครับผม
น้ำหนักมันไปผมก็เลยหันมาใส่ถ้วย
อันนี้คือเว้นช่องว่างนี่คือทำไมเราถึงเว้นหลายๆคนอาจจะใช้ชิดกันแต่ของพี่คือวาง มีเว้นระยะ
หนึ่งเลยผมว่าบางทีเรา จะควาดจะล้วงอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันไม่ได้เกลี้ยงเลยทีเดียวนะแต่ว่ามันก็ยังพอมือหรือว่าไม้กวาดเข้าไปล้วงได้
อ๋อ ครับครับ มันง่ายกับการทำความสะอาดด้วย
ใช่แล้วนกก็จะไม่ค่อยมา
อ๋อเพราะว่าบางทีถ้ากรงชิดเนี่ย
ก็แก๊กกัน
นกบางตัวบางที มันทำร้ายกันมันจิกมันตีกัน
ใช่ ม
อันนี้มันก็จะแก้ปัญหาไป
ันจะผมว่ามันก็พอได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้จิกกันโดยตรงแต่การที่ปากมันหรือจมูกมันไปกระแทกกับเหล็ก
อ๋ออาจจะไม่เกิดบาดแผล
ผมว่ามันจะทำให้นกมันเกิดบาดแผล
ครับผมส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นกรงบิน
แล้ว กรงบิน
กรงบินทำไมมีหลายกรงจังพี่
ผมก็จะแยกระหว่างนกที่คือมาถ้าพร้อมทำตัวเมียไว้ชุดหนึ่งตัวผู้ไว้ชุดหนึ่ง
ครับ คือแยกเลยเพศผู้เพศเมีย
ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นนกตัวเมียที่ บางทีที่ว่า
พัก
พัก
ครับ
หรือไม่ก็แยกมาที่ว่าแม่ไหนที่ผมรู้ว่ามันจิกลูกหรือถอนขนผมก็จะแยกออก
อืม
แล้วก็ดูว่าพ่อมันเลี้ยงได้เปล่า
อ๋อก็คือในการเข้าคู่นกบางคู่เนี่ยเวลาที่นกมีลูกแล้ว
ครับ
แม่ตัวไหนที่มันดุจิกลูกตีลูกพี่ก็จะเอาแม่ออก
ครับ ก็จะแยกออก
คือให้พ่อเลี้ยง
ให้พ่อเลี้ยง
อ๋อแล้วเราจะสังเกตดูว่าพ่อเลี้ยงไหวไหม
ใช่
ถ้าพ่อเลี้ยงไม่ไหวแล้วพี
ไม่ไหวก็ต้องป้อน่
ก็เอาไปป้อน
จะแยกออกไป
อ๋อแยกเอาไปป้อนอีก
กรงล่างก็จะเป็นพวกลูกนกลงรัง
อืม
นั้นประมาณเกือบ4 เดือน
ก็คือเราจะแยกเป็น step step ไป
ครับผมแยกไว้ก่อนแล้วก็ สมมุติเรามองแล้วว่าเฮ้ยชุดเนี้ย มันมีนก หลายตัวแล้วนะ
ครับ
เราต้องเริ่มคัดแล้ว
ครับผม
เอาหนึ่งเดียวที่เราชอบหรือว่าอาจจะ2-3ตามมาที่เหลือก็คือ
อืม ครับผม ก็คือเรา
แลกข้าว
ก็ไปแลกเป็นค่าอาหาร
ครับผม
พี่มีความคิดยังไงถึงเอาไปส่งร้านเพราะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเก็บไว้รอมีราคาเลี้ยงเก็บไว้แต่สำหรับพี่พี่ไม่ทำอย่างนั้น
ครับ หนึ่งเลยถ้าเราเก็บไว้เยอะเนี่ย ถามภาระไหมภาระเราแหละ
อ่าครับ ครับผมอาหารเรื่องค่าอาหารด้วย
ภาระเราค่าอาหารมันต้องเพิ่มขึ้น
ครับผม
ครับสองก็คือถ้าเราคัดเอาแต่นกเขียวๆเหลืองๆไปส่งเนี่ย
ครับ ครับผม
ถามว่าคนมาเจอใครก็ไม่อยากซื้อ
ก็เหมือนไปเป็นภาระกับทางร้านอีก
ครับผมเพราะว่ามันย้อนกลับไปถึงความคิดเดิมผมที่ว่าไปเจอนกตลาดปลามีแต่เขียวๆเหลืองๆ
อืมครับผม
ผมก็ไม่อยากซื้อ
ครับ
ผมก็เลยว่านกตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะที่บ้านเนี่ยสีอาจจะไม่ใช่นกเขียวเหลืองหรือว่าเป็นสีที่แบบว่า อาจจะเป็นสแปงเกิลที่ว่าลายนั้นออกไปอะไรเงี้ยผมก็ไม่ส่ง
ครับ ครับผม
ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วตรงนั้น
อืมก็คือ
เหลือเฉพาะตัวที่เราชอบไว้
ก็คือตัวที่มันเข้าตาเราเราเก็บไว้
ใช่ครับบังใช่
ส่วนตัวอื่นต่อให้มันสวย หรือว่าเป็นนกตลาดถ้ามันไม่เข้าตาเราก็ไปขายร้านเพื่อที่ว่าบางทีก็คือร้านเขาก็จะได้มีตัวเลือกในการขายนอกจากนก
ใช่ ใช่
normal ธรรมดาก็จะมีนกแบบนกสี
อย่างอื่นนกสีอย่างอื่น
เอาไว้ให้คนที่สนใจเขาก็ขายได้
ใช่เขาก็จะได้รู้ว่าหงส์หยกมันไม่ได้มีเฉพาะเขียวเหลือง
อ่า
หรือเป็น normal เป็น opaline มันยังมีอีก
ครับผม ครับ
ต้องพูดไงหลาย mutation
ใช่ครับผม
ถูกต้องไหมครับบัง
ถูกครับผม
ผมไม่ค่อยเก่งไงที่ผมถามมาก็
ครับผม
ผมเห็นว่าถ้าเราไม่ผลักดันตรงเนี้ยณเวลานี้เรื่องการตลาดเป็นเงี้ย ผมว่าประเด็นที่นกมันจะไปมันค่อนข้างจะลำบาก
ครับผมก็มันก็ทำให้ช่องทางการขายมันก็จะ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
นืดมันนืด
มันหนืด
มันนืดมัน
ก็คือคนที่เป็นพ่อค้าเป็นร้านเขาก็ขายลำบาก
ใช่
เมื่อเขาขายลำบากเขา ก็จะรับซื้อนกลำบาก
ใช่ครับ
เราเป็นผู้พ่อเลี้ยงเราจะเอาไปส่งร้านมันก็ลำบาก
คือบางคนคิดว่าเฮ้ยนกตอนนี้ราคาถูกนะเอาซื้ออย่างเงี้ยไปส่งโอ้ยเราจะได้อะไร
ครับ
ถามว่าณเวลานี้อย่าไปคิดได้อะไรเลยครับ
ครับผม
เราต้องถามตัวเองว่าเราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อธุรกิจ
อืมครับ
หรือเพื่อความสุขของเรา
ครับผม ใช่ครับ
แต่ความสุขของเราเนี่ยมันต้องไม่เดือดร้อน
ครับ
ถ้าคุณมีต้องมีความสุขแต่ว่านกคุณเยอะเกินไปมันเกิดการเดือดร้อนคือเดือดร้อนเรื่องค่าอาหาร
ครับผม ครับ
คุณก็ตัดเอาตัวที่มันไม่จำเป็น
ครับ
ออก
อืม
แต่มันจะมีผลดีกับตลาดปลาคือเฮ้ยนกเนี้ยในตลาดปลาไม่มีแต่เราไปส่งคนมาเจอเขาก็อยากซื้อ
ครับผม
มันก็จะเกิดการค้นหาเฮ้ยมาผมยังผมส่งตลาดปลานะคนมาเจอก็เฮ้ยตลาดปลาร้านนี้มีนกแบบนี้มาหลุดไหมเจ้าเว้ยมีนกแบบนี้หลุดไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ อืมครับผม อืมเขาก็ อย่างที่ตลาดเขาก็ต้องการนกของเราอยู่แล้วแบบนี้มีไหมเออเอามาส่งเขาก็ขายได้เราก็เอาไปส่งได้
ใช่ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเราทำแบบเขาแยกกรงเลยเฮ้ยนกเจ้าเนี้ยนะเขามาส่งเฮ้ยเราขายนกเจ้าเนี้ยได้
ครับ
เนี่ยมันก็เกิดผลดีเขาก็อยากรับนกเรา
ครับผมอืมก็เกิดผลดีกับทุกฝ่าย
ทุกฝ่ายแล้วนกก็จะได้เกิดการพัฒนาสีไปเรื่อย
จริง ครับผมมันก็จะได้มีการขับเคลื่อนไปตลอด
ๆใช่
จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะที่ดีและผมก็เห็นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆถึงวิธีการเลี้ยงนะครับการจัดการในโรงเรือน
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นโรงเรือนที่ค่อนข้างที่จะเป็นโรงเรือนแบบปิดเลยแบบมาตรฐานเลยพื้นก็เป็นพื้นปูนแล้วก็ด้านค้างก็เป็นตะข่าย
มุ้งเขียว
เป็นมุ้งเขียวด้วย
ครับ
อันนี้เรากันทั้ง
การยุง
กันยุง
ถามว่าหนูเนี่ยถ้ามีช่องหนูไปได้หนูกัดตะข่ายเขียวได้
ครับผม
ครับผมงู ยังพอบีบเข้ามา ปีกว่าเจอเป็นหนึ่งตัว
อืม คือแบบนี้ที่เห็นเนี้ยเข้าได้
เข้าได้
อืม
หนูยังพอมีกวน
หนูก็มีกวนเหมือนกัน
หนูพอมีเนี่ยครับตัวนะบัง
ครับ
ช่องนี้พัน หนู
อ๋อเขาก็จะมีช่องที่เขากัดไว้
กัด เนี่ยตรงนี้กัดของผมเนี่ย
ครับผม
กัดไปดู
สำหรับคนที่ อยากจะริเริ่มในการเลี้ยงนกนะครับก็สามารถดูรูปแบบนะและนำไปปรับใช้
ครับ
คือการมีโรงเรือนที่ดีเนี่ยมันจะทำให้การเลี้ยงนกของเรามันง่าย
สนุกครับ ครับ
คือเราไม่ต้องมาวุ่นวายกับโรงเรือนแล้วเราสามารถมีเวลาในการเลี้ยงนกในการพัฒนานก
อย่างน้อยแน่ๆคือหมาแมวกวนไม่ได้
ครับผมใช่ครับ
แน่ๆเลย
แล้วมันก็
นกก็ไม่ค่อยจะตกใจตก
อ
อะไรเงี้ยื
ม
ก็จะอยู่กันแบบว่า คือแต่กลางคืนผมก็คือปิดไฟนะ
อ่าครับ
กลางคืนผมก็ปิดไฟ
คือกลางคืนปิดไฟตามปกติ
ตามปกติ
ครับผมนอกจากการเลี้ยงนกก็คือการนำนกไปงานประกวดด้วย
ใช่ครับผม
คือที่ผ่านมาที่มีการจัดงานประกวดได้ไปร่วมสนุกมากี่ครั้ง
ผมไปมาสอง
ไปมาสองครั้ง
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของเรากับการมีงานประกวดนกเกิดขึ้น
ผมถามว่า ก็ ผมถ้าส่วนตัวนะ
ครับผม
ผมว่าดีเลย
ครับ
ผมว่าดี
สิ่งที่พี่ได้จากการประกวดนก
ดีเลย
ครับ มี
ดีดีดีมากเลย
ดีมาก
ครับ
ครับผม
ในความคิดผมเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับผม
พี่อดัม
ครับผม
แล้วก็บางเองแล้วก็ทีมงานทุกๆคนผมว่าดีมากเลยเป็นการจัดการอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับผม ครับผม
ก็ถามว่าสนุกไหมตัวส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ประกวดนกพวกนี้เพราะผมเพิ่งเริ่มเลี้ยง
อ่าครับผม
ผมแข่งแต่หัวจุก
อืมครับผม
แล้วพอมาเริ่มมาประกวดผมก็รู้ว่าหงส์หยกมันมีอะไรมากกว่าที่คิด
ครับผม
แล้วสองคือสิ่งที่ได้คือมิตรภาพ
ครับผม
มันเป็นมิตรภาพ
ใช่ใช่
จากเมื่อก่อนผมเคยซื้อนก จนช่วงหลังมาเนี่ย ผมไม่ต้องซื้อละ
อืม
ผมก็ไปบ้านที่ผมไม่เอ่ยชื่อ
ก็ ครับ
ตู่ชอบตัวไหนอะ
อืมก็จิ้มจิ้มเอา
หยิบเอา เลือกเอา จิ้มเอา
นะครับคือมันเหมือนแบบมันเป็นมิตรภาพมันเป็นครอบครัว
ครับมันเป็นครอบครัว
มันเป็นครอบครัวสำหรับคนเลี้ยงนกเลยเป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก
ใช่คือผมอยากให้เป็นครอบครัวที่ใหญ่อย่างเงี้ย
ครับผม
อยากให้ใหญ่ให้มีงานจัดเงี้ย
ครับผม
ผมไม่อยากให้ไปแบ่งพรรคแบ่งพวก
ครับผม
นี่เป็นความคิดของผมนะ
อ่าใช่เป็นสิ่งที่ดี
ครับไม่คือนกสวยมีทุกบ้านแล้วแต่คุณจะชอบของคุณสไตล์ไหน
ครับ ครับผม
เราจะไม่ไปเบียดเบียนของใคร
ครับผม
ครับผมเราต้องยอมรับใน คำตัดสินของกรรมการ
ครับผม
ถ้าเรานำนกเข้าไปประกวดปุ๊บเนี่ย กรรมการคือหนึ่ง
ครับ
เราถ้าเรายอมรับคำตัดสินของกรรมการได้เราจะสนุกครับแต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้มันจะเกิดการเครียด
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ครับผม
เอาง่ายๆว่าเราไปเขาเรียกว่าเราไปร่วมกันสร้างมิตรภาพแค่นั้นก็เดี๋ยว
ครับผม
สุดท้ายนี้ให้พี่ฝากช่องทางการติดตามผลงานของพี่ได้จากทางไหนบ้าง
คือสำหรับตัวผมเองนะครับผมไม่มีเฟซไม่มีไลน์ เบอร์โทรผม 081-856-5276
ครับ ครับผม ครับผม
ชื่อตู่ครับผม
ครับผม
ถ้าจะเป็นเฟซก็ใช้ได้2เฟซ
ครับ
เป็นของลูกสาว
ครับผม
ละพีพรพันเปรม
ครับผม
แล้วก็ข้าวหอมนมโคซิ่ง
ครับผม
ครับ
ก็คือมีการโพสต์นกโชว์บ้าง
2เฟซ ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับผม เป็นคนประเภทที่แบบว่า
<laughs> แล้ว
ผมทำได้แต่ผมไม่ค่อยชอบโชว์
อ๋อครับผม
นอกจากว่าจะคุยกันในกลุ่มไลน์ที่เรามีไอ้นี่กันนะ
อ๋อครับผม
อาจจะมีบ้างเป็นบางส่วนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตลอดอาทิตย์หนึ่งสองวันหมดแล้วนานๆจะมีหลุดไปสัก3โพสต์4โพสต์
ครับ ครับผมต้องคอยติดตามถ้าสนใจ
คือผมคือ
ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงก็เข้ามาเยี่ยมชมได้แม้ก็โทรมาติดต่อสอบถาม
เชิญได้ครับ ได้
มาชมนกตัวเป็นๆเลยดีกว่าง่ายดี
ผมอยากให้เป็นแบบนั้น
อ่า
เพราะว่า ผมอยากให้มันเห็น
ครับผม
ที่บ้านนกผมอาจจะสวยไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่แต่ขอให้ได้เห็นตัวจริง
ครับ ครับผม
อย่างน้อยผ่านกล้องไปก็หรือผ่านมือคุณไป ก็ยังไม่ได้มีการแต่งเติมสี
ครับผม
ครับผม
ซึ่งหลายๆสถานที่หลายๆฟาร์มที่ไปมาคือ
standard
ผมการันตีได้เลยสวยทุกฟาร์ม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนกกลุ่มไหนก็แล้วแต่สวยทั้งหมด
ก็ยังว่า
ในสายตาผมมองว่าสวยทั้งหมดครับผม
สวยหมดก็คือผมบอกแล้วสวยเขาสวยเราไม่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ครับก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มพี่มีชื่อฟาร์มไหม
จริงๆเลยผมยังไม่มีหรอกแต่ว่าผมเคยโพสต์ไปชายค้าหงส์หยกไทย
เนี่ย ครับผมก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มนะนอกจากนกแล้วก็ยังมีวัวด้วย
วัวนม
ยังมีวัวนมด้วยนะครับยังไงก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่มีการพัฒนานกในกลุ่ม recessive และก็กลุ่ม wing นะครับที่มีโครงสร้างดีและก็สวยงามนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกลุ่มเล็กๆนะครับของพวกเราด้วยก็กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับถ้าวันไหนที่พี่อยากจะโชว์นก
ครับ
ไปโพสต์ในหงส์หยกแปดริ้วได้
ครับ ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ก็คือช่องหงส์หยกแปดริ้ว
ใช่
ไปขอหนึ่งไลค์นะครับ
ได้ครับผม
ขอหนึ่งแชร์ด้วย
ฮะ
นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับก็จะมีเนี่ยการพูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคการเลี้ยงนกการไปเยี่ยมชมฟาร์มต่างๆนะครับหรือว่า
ดีมากเลยครับผมว่าดีมากเลย
ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็จะพยายามทำ
ครับ
นะครับเพื่อที่ คนเลี้ยงนกจะได้มีกำลังใจในการเลี้ยงด้วย
ครับ
ก็นั่นแหละฝากเอาไว้นะครับ2ช่องทางนะครับช่อง YouTube หงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็เป็นแคลเซียมยิ้มยกกรงที่ครูจากผลิตขึ้นมา
ครับ
สำหรับคนเลี้ยงนกนะครับนอกจากนกหงส์หยกแล้วก็นกชนิดอื่นก็กินได้เหมือนกันเพื่อเป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้าง
ครับ โครงสร้างกระดูก
โครงสร้างกระดูกให้กับนกนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ตู่นะครับผมจะเรียกชื่อพี่ผิดตลอดเลยจะเรียกลุงอยู่แล้วนะครับแต่ขอเรียกพี่แล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ตู่ด้วยนะครับที่เปิดครับผมที่เปิดฟาร์มนะครับให้เราได้
ครับขอบคุณบางเหมือนกันครับผม
มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงนกได้มาชมนกที่พี่พัฒนาขึ้นมาด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งฟาร์มที่สุดยอดนะครับสุดท้ายนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกับพวกเราในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ